กลับเข้าสู่ข่าวในช่วงที่2ของเช้าวันนี้ครับท่านฟังครับจากปัญหาการทุจริตการเบิกจ่ายเงินรายการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคจนนำไปสู่การที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ยกเลิกสัญญากับหน่วยบริการที่ทุจริตสร้างความวิตกกังวลให้ประชาชนที่ถือสิทธิ์บัตรทองจำนวนมากขณะนี้สปสช.แก้ปัญหาอย่างไรไปบ้างแล้วเราจะไปสอบถามเรื่องนี้จากท่านทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศท่านรองเลขาธิการสปสช.กันครับสวัสดีครับท่านรองเลขาธิการครับ
สวัสดีครับคุณสัญลักษณ์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ท่านครับขณะนี้สปสช.มีการดำเนินการกับคลินิกชุมชนอบอุ่นและโรงพยาบาลเอกชนที่มีความผิดปกติในการเบิกจ่ายเงินกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติไปแล้วมากน้อยแค่ไหนล่ะครับ
ขณะนี้เนี่ยหลังจากที่สปช.ได้ตรวจพบความผิดปกติในการส่งข้อมูลเพื่อจะเบิกค่าส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคของคลินิกชุมชนอบอุ่นเนี่ยนะครับเราก็ได้ดำเนินการทั้งหมด5เรื่องนะครับตั้งแต่ดำเนินการในการยกเลิกสัญญานะครับ
ครับ
แจ้งความดำเนินคดีดำเนินการทั้งการแพ่งทางอาญานะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับเราทำไปแล้ว2ล็อตนะครับล็อตแรกเนี่ยมีคลินิกที่เกี่ยวข้องใน18คลินิกล็อตที่2ใน64คลินิกนะครับและขณะนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลในรอบสุดท้ายอีกประมาณ100กว่าแห่งครับ
มีประชาชนได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับและก็ทางสปสช.ได้ดำเนินการแก้ไขยังไงครับ
ปัจจุบันนี้มีประชาชนได้รับผลกระทบราวๆสัก 800,000 ราย นะครับ 800,000 รายนี่ก็จะกระจายอยู่ใน คือเดิมเนี่ยประชาชนจะมีสิทธิ์เลือกหน่วยบริการประจำ นะครับอยู่ในคลินิกชุมชนอบอุ่นทั้งหลายเมื่อเรายกเลิกสัญญากับคลินิกชุมชนเหล่านี้ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยนะครับไม่มีหน่วยบริการประจำ
ครับ
นะครับแต่ว่าทางสปช.เนี่ยก็ได้แก้ไขปัญหาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยการที่เราก็เอาข้อมูลมาดูนะฮะข้อมูลการรักษาพยาบาลซึ่งอยู่ในฐานข้อมูลของสปช.เนี่ยมาดูเราก็พบว่าเราสามารถที่จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยใหญ่ที่สุดจะเป็นประชากรประมาณทั้ง 70% จะเป็นกลุ่มที่ นานๆมารับบริการทีเป็นกลุ่มที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเนี่ยมีประมาณสัก 700,000 นะครับส่วนอีก 100,000 เนี่ยเป็นประชาชนที่ มีความจำเป็นที่จะต้องรับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับอาจจะเป็นกลุ่มที่มีนัดผ่าตัดไว้ล่วงหน้ากลุ่มที่ต้องรับยาเคมีบำบัดนะครับกลุ่มที่ต้องมาฟอกไตกลุ่มที่ต้องได้รับยาต้านไวรัส นะครับกลุ่มเหล่านี้สปช.ก็ได้ติดต่อไปยังผู้ป่วยเพื่อจะจัดหาหน่วยบริการในการดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องไปแล้วนะครับส่วนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่ต้องรับยาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านอัศวินขวัญเมืองก็ได้ให้ทางศูนย์บริการสาธารณสุขทุกแห่งในกทมเนี่ยให้บริการนะครับสามารถที่จะไปรับยาต่อเนื่องได้โดยที่ไม่ต้องมีใบส่งตัวครับ
ครับ อย่างกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดถึง70%ก็จะกลายเป็นสิทธิ์ว่างใช่ไหมครับแล้วก็จะดำเนินการในเรื่องนี้ยังไงครับ
ผู้ที่เป็นสิทธิ์ว่างเนี่ยนะครับหมายความอย่างนี้นะครับปกติแล้วเวลาเราตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยเราจะเห็นชื่อของโรงพยาบาลประจำหรือหน่วยบริการประจำแต่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเราจะไปที่นี่แต่ตอนนี้เนี่ยหน่วยบริการบางแห่งถูกยกเลิกไปในพื้นที่กทมนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นเป็นช่องว่างๆเราก็เรียกว่าสิทธิ์ว่างนะครับแต่สิทธิ์ตรงนี้ถือเป็นสิทธิพิเศษนะครับถ้าชื่อเต็มๆคือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเลยนะครับเฉพาะประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครตอนนี้เนี่ยถ้าตรวจสอบสิทธิ์แล้วเป็นช่องว่างๆอย่างนี้นะครับขอให้ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษ
ครับ
สามารถไปรับบริการที่ไหนก็ได้ในกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภาครัฐศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับหรือโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่ในโครงการซึ่งเมื่อกี้ได้เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครให้ไปรับบริการที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 69 แห่งในกทมได้นะครับอธิบดีกรมการแพทย์นะครับคุณหมอสมศักดิ์อักษิณเนี่ยท่านก็ได้กรุณานะครับฝากให้บอกพี่น้องประชาชนนะครับว่าโรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์ในกรุงเทพมหานครเนี่ยยินดีที่จะรับผู้ป่วยที่มีสิทธิพิเศษเหล่านี้ไปรับบริการโดยที่ไม่ต้องมีใบส่งตัวนะครับไม่ต้องขอประวัติเดิมนะครับและก็ไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ
ช่วงที่ผ่านมาผู้ที่กลายเป็นสิทธิ์ว่างได้ไปขอย้ายหน่วยบริการตามเขตต่างๆจำนวนมากส่วนนี้จะแนะนำประชาชนยังไงครับ
ครับขณะนี้นะครับพี่น้องประชาชนที่หน่วยบริการหรือคลินิกเนี่ยถูกยกเลิกสัญญาไปและเป็นสิทธิ์ว่างต้องถือเป็นสิทธิพิเศษที่สปสช.มอบให้ตอนนี้นะครับสามารถไปรับบริการที่ไหนก็ได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งไม่ต้องมีใบส่งตัว
ครับ
จนกว่าสปสช.เนี่ยจะจัดหาหน่วยบริการใหม่มาให้ซึ่งเราจะใช้เวลาช่วงสั้นๆในการที่จะหาหน่วยบริการกระจายอยู่ในทุกพื้นที่ดังนั้นในระหว่างนี้ในช่วงสั้นๆนี้ขอความกรุณาพี่น้องประชาชนไม่ต้องไปเปลี่ยนหน่วยบริการประจำนะครับถ้าเกิดท่านได้สิทธิ์ว่างแล้วสามารถไปที่ไหนก็ได้ส่วนท่านที่อยากจะเปลี่ยนหน่วยบริการประจำจริงๆเนี่ยขอให้เป็นกรณีเร่งด่วนกรณีที่มีความจำเป็นจริงๆ นะครับเพื่อไม่ให้มีผลกระทบในวงกว้างครับ
ท่านรองเลขาครับนอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีสถานพยาบาลบางแห่งมีผู้ป่วยจ่ายเงินเพื่อขอประวัติการรักษาก่อนย้ายสถานพยาบาลใหม่ ข้อเท็จจริงตรงนี้เป็นยังไงครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ข้อมูลตรงนี้เป็นความจริงนะครับคือมีคลินิกบางแห่งนะครับไปเรียกเก็บเงินของผู้ป่วยคือผู้ป่วยเนี่ยมีสิทธิ์ว่างก็ไปรับบริการเพื่อจะไปขอยาต่อเนื่องอย่างโรงพยาบาลใหม่นะฮะปรากฏว่าโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอพยาบาลเวลาจะรักษาต้องดูประวัติอยู่แล้วครับไม่ดูประวัติเนี่ยรักษายากนะฮะก็ขอดูประวัติเดิมก็ผู้ป่วยก็กลับไปขอประวัตินะครับที่คลินิกเดิมปรากฏว่าโดนเก็บสตังค์
ครับ
นะครับซึ่ง วันนี้ปัญหานี้ถูกแก้ไขไปแล้วนะครับด้านหนึ่งก็คือว่าสปสช.เนี่ยได้รับความกรุณาจากท่านอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพช่วยประสานโรงพยาบาลนะครับแล้วก็คลินิกที่ถูกยกเลิกไปเนี่ยว่าเวลามีคนไข้มาขอประวัติเนี่ยต้องให้ นะครับห้ามเรียกเก็บสตังค์ ส่วนอันที่2นะครับอำนวยความสะดวกโดยสปสช.เนี่ยเราเอาข้อมูลการรักษานะครับทั้งหมดนะครับไปไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของสปสช.
ดังนั้นเนี่ยผู้ป่วยสามารถไปที่โรงพยาบาลปลายทางได้นะครับและโรงพยาบาลปลายทางเนี่ยสามารถที่จะดึงข้อมูลการรักษาเดิมมาดูได้ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ซึ่ง ทางผู้ป่วยเนี่ยต้องเซ็นยินยอมนิดนึงตามพรบข้อมูลข่าวสารไม่ยากเลยครับแล้วก็โรงพยาบาลปลายทางก็สามารถที่จะดึงข้อมูลมาได้ซึ่งวิธีการเหล่านี้เราก็ได้ แจ้งโรงพยาบาลทุกแห่งไปเรียบร้อยแล้วครับ
ท้ายนี้ท่านรองเลขาจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ยังมีข้อกังวลหรือว่าข้อสงสัยต่างๆสามารถติดต่อสอบถามช่องทางใดได้บ้างครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับช่องทางการติดต่อหลักๆของสปสช.เนี่ยคือสายด่วนสปสช.1330 แต่ต้อง เรียนว่าตอนนี้สายเข้ามาเยอะมากนะครับดังนั้นเราก็เลยเปิดช่องทางนะครับตอบรับอัตโนมัตินะครับก็คือโทรเข้ามาตอนนี้เราขยายคู่สายละนะครับแล้วก็จะมีบริการ ตอบรับอัตโนมัติกด1330และกด6นะครับก็จะเป็นคำถามคำตอบที่พี่น้องประชาชนถามกันบ่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือหรือว่าต้องการจะติดต่อเจ้าหน้าที่ถนัดใช้ LINE Application ก็สามารถเข้าไปใน LINE Application นะครับพิมพ์คำว่า UCBKK นะครับหรือจะพิมพ์คำว่าสปสช.ก็ได้นะครับ
ครับ
ก็สมัครก็แอดเข้ามาครับแล้วก็ถามคำถามทิ้งไว้นะครับถ้าต้องการให้สปสช.โทรกลับก็ใส่ หมายเลขโทรศัพท์เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ตอบกลับส่วนท่านใดที่ถนัดในการใช้ Facebook นะครับก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้ใน Facebook ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพร้อมทั้งทิ้งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับพร้อมทั้งปัญหาที่อยากจะให้สปสช.แก้ไขครับมี3ช่องทางครับ
เอาละครับวันนี้ขอขอบคุณท่านทันตแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสปสช.มาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับปัญหาบัตรทองกับเราในเช้าวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ